กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ชวนคุยชวนคิดชวนพัฒนา เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนา เป็นที่ปรึกษา ยาใจยามจน
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของการก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ผมในฐานะอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ขอส่งความระลึกนึกถึงและความปรารถนาดีมายัง คณะกรรมการสมาชิก กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พี่น้องชาวพัฒนาชุมชน และบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกท่าน ที่นำมาเป็นเครื่องมือในการส่งเสริม และพัฒนาความเข้มแข็งให้กับชุมชน มีการแบ่งปันช่วยเหลือกันก่อให้เกิดชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง ส่งเสริมความรู้และวินัยการเงิน รู้จักการประหยัดอดออม และใช้จ่ายอย่างเหมาะสม สะสมเป็นทุน และหลักประกันในการลงทุน อีกทั้งยังเป็นภูมิคุ้มกัน ในการดูแลคุณภาพชีวิต ช่วยลดปัญหาหนี้สิน กลุ่มมีเงินทุนในการต่อยอดธุรกิจชุมชน
พลังความคิด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้าง
ท่อนที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตของพวกเรานี่แหละ แล้วรวมไปถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ท่อนแรกเขาบอกว่า
ได้เพราะ
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท นี่มีคนต่อได้ ไหนต่อ
น้อยค่อยบรรจง อย่าซื้อให้มากไปท่าทาง
อ่าขอตบมือให้หน่อยค่ะ เก่งที่สุดเลย หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่บอกให้เราตะหนีถี่เหนียว แต่บอกให้เราใช้ตามความจำเป็นถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ท่อนเนี้ยเขาก็บอกนั่นแหละ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ สิ่งใดจำเป็น ซื้อได้ หาได้ แล้วก็อยากให้ กลุ่มออมทรัพย์ของบ้านชากมหาดนะคะของตำบลบางบุตรแห่งนี้นะคะก็มีความเข้มแข็งมีการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลที่ดีตามที่ พี่ทวินได้กล่าวไว้นะตามสารของอธิบดีด้วยแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะได้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อทุกคนแล้วก็มาส่งสัจจะการเป็นประจำนะคะเพื่อความก้าวหน้าและยั่งยืนของกลุ่มของเราเนาะเพราะที่นี่ไม่ใช่มีแค่กลุ่มออมทรัพย์มีกองทุนแม่ของแผ่นดินเนาะมีกองทุนหมู่บ้านเนาะเป็นสถาบันการเงินทุนชุมชนด้วยอ๋อนะคะก็เลยทำให้กองทุนของเรามันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็มี
เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน
บทบาทหน้าที่อีกอันนึงก็คือช่วยดูแลกองทุนของเราด้วยนะคะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน